คนที่ใช้ชีวิตในช่วงเด็กในยุค 1990 คงจะนึกถึงการ์ตูนเรื่องนิทานชีวิต Once Upon a Time Life ที่เคยออกอากาศทางช่อง 7 ทีนี้ The People เขาก็นำเสนอเรื่องนี้เอาไว้นะครับ เล่าเรื่องระบบการทำงานของร่างกาย และกองกำลังเม็ดเลือดขาวจาก Once Upon a Time Life พูดถึงระบบการทำงานของร่างกาย เช่น ระบบเลือด สมอง ฮอร์โมน กล้ามเนื้อ ปอด หัวใจ เม็ดเลือดขาว แถมยังมีฉากกองกำลังในร่างกายต่อสู้กับเชื้อโรคให้ดูในหลายๆตอนด้วยนะครับ จึงเป็นการ์ตูนยอดนิยมในยุคนั้น เวลาที่เรานึกถึงเชื้อโรค ไม่ว่าจะเป็นไวรัส แบคทีเรีย ก็คงจำภาพของคู่หูเม็ดเลือดขาวอย่างกัปตันพีเตอร์จูเนียร์และผู้หมวดแคลได้ ตัวละคร2ตัวเนี่ยถือว่าเป็นฮีโร่ของเรื่อง มีความเท่แต่งตัวแบบนักบินอวกาศ ขับยานไฮโดรเจ็ตตรวจตราตามส่วนต่างๆของร่างกาย แยกร่างได้ แถมสามารถบีบอัดตัวเองทะลุทะลวงเดินทางเข้าไปยังที่ต่างๆได้ด้วย และเมื่อเขาเจอศัตรูของร่างกายแล้ว จะกดปุ่มให้ท้องยานเปิดออกและพูดว่า ปล่อย antibody แล้วก็จะมีแมลงตัวเล็กๆ ออกมากำจัดเชื้อโรคต่างๆ จนชนะ สร้างความสงบสุขให้กับระบบต่างๆ ภายในร่างกาย สิ่งที่เราได้เรียนรู้ตอนเด็กๆ อาจจะจบแค่ในร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวที่คอยปกป้องร่างกายของเราอยู่ แต่จริงๆ แล้วการ์ตูนเรื่องนี้ ถ้าเรากลับมาดูอีกครั้งจะพบว่าเขาสร้างรายละเอียดที่เยอะมาก เหมือนการอ่านหนังสือชีววิทยาในฉบับกายภาพให้เข้าใจง่ายๆได้เลยทีเดียวนะครับ รู้ไหมกัปตันพีเตอร์และผู้หมวดแคลเป็นใครในร่างกายเรา จริงๆ แล้วในร่างกายเรามีเม็ดเลือดขาวอยู่หลายชนิด หากใครได้ย้อนกลับไปดูในตอน Body Sentinels หรือระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายได้มีการพูดถึงชีวิตของเซลล์เม็ดเลือดขาว เริ่มต้นตั้งแต่การพาไปดูบ้านเกิดเซลล์เม็ดเลือดขาวที่ไขกระดูก และเมื่อโตขึ้นมาไม่กี่ชั่วโมงก็จะเข้าไปโรงเรียนฝึกตำรวจที่ต่อมน้ำเหลือง เช่นต่อมไทมัสในร่างกายในวัยเด็ก เม็ดเลือดขาวจะต้องเรียนรู้ในร่างกายของเรา ใครเป็นมิตร ใครเป็นศัตรู และทำหน้าที่ในการกำจัดเชื้อโรคในรูปแบบของตนเอง พีเตอร์และแคลเป็นเม็ดเลือดขาวที่ชื่อว่าลิมโฟไซต์ชนิด B ใครที่เรียนชีววิทยาก็คงร้องอ๋อ เม็ดเลือดขาวประเภทนี้จะไม่ไปสู้กับเชื้อโรคโดยตรง แต่จะสร้างภูมิคุ้มกันที่เรียกว่า antibody ไปสู้แทน ในกองกำลังของลิมโฟไซต์จะมีชนิด T ด้วย จะต่างกันนิดหนึ่งที่ทีมนี้จะต่อสู้โดยตรงกับเชื้อโรคเลย ในการ์ตูนก็จะให้เม็ดเลือดขาวกลุ่มนี้ขับยานที่มีสัญลักษณ์ T และมีปืนปล่อยควันออกไปทำลายเชื้อโรคได้เลย กองทัพเม็ดเลือดขาวในการ์ตูนมีใครบ้าง นอกจากกองกำลังขับยานแล้ว คงจะลืมไม่ได้ว่าเรายังมีกองกำลังภาคพื้นดินนำโดยผู้หมวดจัมโบที่แต่งชุดสีขาว มีดาวตรงกลางเสื้อ และมีลูกน้องอีกเพียบอยู่ตามที่ต่างๆ คล้ายๆตำรวจจราจร หากพบสิ่งแปลกปลอมอย่างเชื้อโรคก็จะกำจัดด้วยการเก็บกิน อ้าปากและดูดเข้าไป ซึ่งในทางวิทยาศาสตร์เขาจะเรียกว่าเม็ดเลือดขาวประเภทนิวโทรฟิลนั่นเอง กองกำลังภาคพื้นดินมีหลายแบบมาก ไม่ว่าจะเป็นแมคโครฟาสเป็นรถคันสีเหลืองๆ มีตาดวงใหญ่ๆ คล้ายๆกบ และฟาโกไซต์ ก็จะเป็นยานแบบมีคนขับซึ่งมีท่อดูดรอบๆตัว ทำหน้าที่ฝ่ายทำความสะอาดเก็บกวาดสิ่งสกปรก ไม่ว่าจะเป็นฝุ่นของเน่าเสียสารพิษเชื้อโรค สิ่งแปลกปลอมอีก จะเห็นได้ว่าการ์ตูนเรื่องนี้ถูกออกแบบลักษณะตัวละครให้เห็นภาพตามหน้าที่ในร่างกาย ซึ่งสอดคล้องกับหลักทางวิทยาศาสตร์จริงๆ ในร่างกายเรามีกลุ่มบุกจู่โจมอย่างนิวโทรฟิลและมีกลุ่มลิมโฟไซต์ที่เข้ามาสำรวจ เรียนรู้และสร้าง antibody ออกไปกำจัดเชื้อโรค นิทานชีวิตได้สอนให้เรารู้ว่าร่างกายเรามีระบบการทำงานของมัน และชีวิตเราแข็งแกร่งกว่าที่คิด ทีนี้รู้แล้วหรือยังว่าทำไมเวลาที่เราติดเชื้อไวรัสช่วงแรกๆ ถึงเป็นหวัดไม่สบายสักประมาณ 3-7 วัน นั่นก็เพราะว่าร่างกายยังไม่รู้จักเชื้อโรค แต่เมื่อร่างกายสร้าง antibody ได้แล้ว เราก็จะเริ่มรักษาตัวเองได้ ค่อยๆฟื้นตัวและหายเป็นปกติ พอไปติดหวัดรอบที่ 2 ก็จะเป็นน้อยลง หรือไม่แสดงอาการเลยก็ได้ เพราะฉะนั้นแล้วในยามที่เกิดโรคระบาด พยายามระวังตัวเองและรักษาตัวเองให้ดี อย่าไปอยู่ใกล้เชื้อโรค และอย่ากลัวไปจนเกินเหตุจำไว้ว่าอย่างไรก็ตามกัปตันพีเตอร์ ผู้หมวดแคลและผู้หมวดจัมโบ้ก็ยังคงอยู่ช่วยเราในร่างกาย ขอให้รักษาสุขภาพให้แข็งแรงอยู่เสมอนะครับ ขอบคุณเรื่องจากคุณกวินสุวรรณตระกูล The People